ขออับองค์เราลงมาด้วยทั้งเราแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เด็กสองคนนี้ฉลาดฉันเหลียวอย่างนั้นโบราณเขาว่าเอาไว้จะเอาลูกขึ้นมาเลี้ยงจะเอาเมียขึ้นมาอมมันตั้งอัดตัวผมนะไม่มีปากไม่เสือกลัวคนข้างหน้าจะได้ปกครองเด็กสองคนนี้ได้
ตาตกใจหมด
แม่ แม่แม่แล้วองค์เราลงมาเวสสันดรอยู่
เสด็จพ่ออยู่ในอาสมพระตา
โอ้เสด็จพ่ออยู่ในอาสมนั่นเลย
ฮะ
เอาอย่างนี้นะลูกตามีธรรมะที่จะหวานทั้งหน่อยเถอะ ช่วยให้เราทั้งสองเนี่ยเข้าไปในอาสมบอกให้องค์พระรมของเวสสันดรพ่อของหนูออกมารับตาทีเถอะ
ตาจ๋า
จ้า
ตาจ๋า
จ้า
ตาเดินมาเองตั้งไกลนู่นแล้วตายังเดินมาได้เลยอาสมเสด็จพ่ออยู่แค่เนี้ยตาเดินไปเองนะจ๊ะตา
ช่างปากคอเนาะน้อยดูที่ชักไปที่เราเสียอยู่เลยแล้วนั่นที่ไอ้ตาเดินมาตั้งไกลกันทีหน่อย ถ้าไหนไอ้เดินแค่อาสมแค่นี้ให้องค์เรามาเวสสันดรมารับไม่ได้เถอะ
ตอนนี้ เสด็จพ่อบำเพ็ญเพียรอยู่ฮะตา ออกมารับตาไม่ได้หรอกนะ
ก็แสดงว่าเสด็จพ่อเจ้าแค่เรากับน้องเจ้ามารับตาเลยเหรอ
ใช่ฮะตา
ที่ข้าเจ้าเป็นเด็กปากไม่จริงจริงน้องถ้าไหนกันจะมีเสียงที่ออกเสียงที่จะมารับเราเพราะฉะนั้นคนที่จะออกมารับเราได้หนึ่งเรื่องก็ลงเอาเวสสันดรนะ ไปบอกให้พ่อออกมารับเรา
ไม่ไปฮะ
แต่ทำไมไม่ไป
ไม่ไปฮะ
ไปเลย
ไม่ไป
ไปไปไป
ชาลีปัญหาเสียงอยากโวยวายอะไรเลยลูก
เสด็จพ่อฮะ
มีอะไรที่ชาลี
คือว่าชาลีกับน้องกันหาเนี่ย ออกไปดูเจอพราหมณ์คนหนึ่งฮะ แต่ชาลีกับน้องกันหาเนี่ย โดนตาเขาไล่มาให้มาตามเสด็จพ่อเนี่ยออกไปแล้วเขาเองฮะ
วันนี้ต้องให้เสด็จพ่อไปรับเขาเองเลยหรือ
ฮะเสด็จพ่อ
โสโพธิสัตโตพระเวสสันดรได้ฟังวาทะของกัณหาและชาลี ว่ามีพราหมณ์ผู้หนึ่งมีความประสงค์ให้พระเวสสันดรนั้นออกไปรับ พระเวสสันดรพระองค์ทรงระลึกถึงความฝันของพระนางมัทรีคงจะกลายเป็นจริงแล้วกระมังในครั้งนี้ เมื่อเหตุการณ์เป็นไปเช่นนั้นพระเวสสันดรก็ก้าวมาลงจากอาสมและพระเวสสันดรจะได้ตรัสเรียกขึ้นมาว่า
พระพรามหรือ
นั่นใครมาเรียกกันหรือ
พระพราม
เสียงใคร
เราพระเวสสันดร
ดอนไหน
มีหลายดอน
มีทั้งดอนสอระเบียบดอนจมูก
โสเวสสันตโรเรามีนามว่าพระเวสสันดร
พระเวสสันดรไอ้โอ้ ฉันขออภัยและโทษด้วยเจ้าค่ะ
เรามารับพระพราหมณ์ด้วยตัวเองแล้วเชิญที่อาสมของเราเถอะ
ขอพระทัยเจ้าค่ะ
เชิญเถิดพระพราหมณ์
โอ้ ยได้ยินกับหู ได้ดูกับตาที่องค์บรมเวสสันดรมีจริงแน่แท้เลยเชียวโอ้
นั่งตามสบาย
ย
เดินทางมาจากไหนแล้วเหงื่อโทรมกายมาเลย อะไรนะ รับจ้างขึ้นต้นตาล
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
อาชีพอะไร
โอ้พระองค์ฟังดี
โอ้ยทำงานธนาคาร
ๆยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย
ทำไมมันกระซิบกระซาบมาอย่างนี้ล่ะทำอาชีพอะไรก็บอกมาตรงๆ
ขอทานนี่แหละ
เพราะในพระพราหมณ์นี่มีอาชีพขอทาน
ขอทานเจ้าค่ะ
ขอทานมีกี่ชนิด
โอ้โบราณว่าเอาไว้ขอทานมีอยู่สองชนิด
มีอะไรบ้าง
มียาจกเอาไว้ขอ
อ้าวแล้วมันแตกต่างกันยังไงของอย่างนี้
ขอทานที่เป็นยาจกก็แบมือขอเงินเขาเลย ใครให้ก็ให้เขาใครไม่ให้ก็ด่าว่า
นี่เขาเรียกว่ายาจก
ยาจก
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
วันโพ
เป็นยังไง
โอ้มีเสียงเพลงชิงฉับกันลักษณะแหลกเพลงอัดเพลงเปียกพระเจ้าค่ะ
อ๋อนี่เขาเรียกว่าวณิพก
วันนี้พอ
แล้วก็พราหมณ์เป็นยาจกหรือว่าเป็นวณิพก
องค์ท่านเหรอ
จาก
วันนี้พอวันนี้พอ
วณิพกก็ร้องเพลงเป็น
อะไร มองท่านลิเกเก่าลิเก
โอ้ร้องเพลงเป็นซะด้วย
เป็นสติ
ร้องเพลงให้ฉันฟังสักเพลงหนึ่งได้ไหมล่ะแต่อยู่ป่าเขามองไปมีแต่เสียงสิงสาราสัตว์ไม่เคยฟังเสียงเพลงสักที
บอกว่าพอองค์อยู่มานานไม่ได้ฟังเพลงมานะ
จ้ะ
มองท่านก็แก่มานานก็ไม่ได้ร้องมานานเหมือนกัน
ร้องให้ฟังสักเพลงหนึ่ง
พระองค์อยากฟังเดี๋ยวหม่อมฉันจัดให้
ร้องให้ฟังหน่อย
มีโอกาสได้มาร้องแล้วแก่มานานไม่ได้ร้องเลย พระเวสสันดรอยากฟัง และที่นั่งอยู่อยากฟังไหมเล่า ปรบมือดังๆสักครั้งเถอะ
ปรบมือให้ชูชกสักครั้งหนึ่ง
โอ้ยเหมือนน้ำพริกมาทะโลหัวใจ
จ้ะ
ดูสิเสียงปรบมือก็ดังมาทำบุญก็ทำบุญกันดี อ่ะมาทำบุญวันนี้ก็ขออวยพรสักนิดหนึ่งเนอะ
ยังไง
ใครที่ปรบมือให้ชูชกถือว่าจิ้งจกเขียวในวันนี้นะแม่นะ สาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหกงวดมันสอง
ถูกรางวัลที่หนึ่งหกงวดมาซ้อน
หกงวดมันซ้อนกันไปเลย
งวดละใบละใบละใบ
งวดละโตละโต
<laughs> โอ้โหจะไปเบิกที่ไหนเนี่ย
ต้นกล้วยต้นไหนออกรวงแล้วมาเบิกอีกต้นนั้นแหละ
อุ้ยพอพาให้มันถูกกันไปเถอะ
คนที่นี่ใจคุณยังไงก็ถูกอยู่แล้ว
อ่ะร้องให้ฟังสักเพลง
แต่พูดถึงเรื่องหวยหน่อยนึง
เป็นไง
เสียดายไอ้งวดที่ผ่านมางวดที่แล้ว ลืมไปว่าหลังบ้านมีต้นไทรต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งมีผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกผูกเอาไว้ เฮียนไปเฮียนดูก็ดูใครไม่ขูดขอตัวเลขมาได้ตัวเลข
ใช่
ใครไม่ขูดขอตัวเลขมาได้ตัวเลข
เออ
จิ้งจกไปขูดขอตัวเลขไม่มีตัวเลขขึ้นมาทีตัว
ออกพาเมื่อจิ้งจกได้ไปขูดได้ตัวเลขเลย
ไม่เห็นตัวเลขสักตัว
เอาได้ตัวอะไรมา
ตัวนั้นถูก
ขึ้นมายังไงอ่ะ
หมายเลขที่ท่านถูกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
มันเป็นโทรศัพท์เนี่ย
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ร้องให้ฟังสักเพลง
ท่านร้องเพราะ
ถ้าร้องเพราะเดี๋ยวก็มีตบรางวัล
โอ้ไม่ตกรางวัลด้วย
ใช่
ท่านร้องไม่เพราะ
จะมีคนลากไปตกข้างโบสถ์
ถ้าไม่ร้อง
เป็นตายเท่ากัน
เอานิ้วชี้ขึ้นมา
ร้องให้เพราะ
อยากจะให้รางวัลให้ได้นะแม่นะเงินจำนวนที่ให้รางวัลในย่ามถวายวัดนี้หมดเลย เสียงวอนตอนลา ขอทานศรัทธา แปลงกายได้ มา ตั้งตาทง จิ้งจก จิ้งจกน้อยตัวนี้ ยังไม่มีที่หมาย อยากรู้จักฝากใจ หัวนายที่จะหายได้